อ้อขอเจริญธรรม วันนี้ต้องขออนุญาตอัดคลิป เพื่อที่จะฝากไปถึงมหาไพวัน ผู้ที่มาจากที่สว่าง แต่จะไปยังที่มืด และขอฝากไปถึงไอ้หมอปลา ผู้ที่มาจากที่มืด แล้วจะไปยังที่มืด เนื่องด้วยสองคนนี้ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน สร้างปัญหาให้แก่ผู้อื่น เห็นแค่ความอยากมีชื่อเสียง อยากมียอดวิว เพื่อหารายได้ แต่อันนั้นก็ไม่ถือว่าผิดหรอก แต่สิ่งที่ผิดนั้น ไปทำลายความศรัทธา และที่สำคัญที่สุดนั้น ที่ผ่านมาสองคนนี้จะทำอย่างไร ความไม่เหมาะสมอย่างไร ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก แต่ณตอนนี้เนี่ย สองคนนี้ได้หาเรื่องกลั่นแกล้ง ลูกศิษย์ของอาจารย์ ซึ่งในฐานะอาจารย์เป็นอาจารย์ของปู่เทพสุริยะ ก็เลยต้องออกมาปกป้อง ถึงณปัจจุบันนี้ ปู่เทพสุริยะ ได้ออกไปสร้างความเพียรสร้างความดี โดยที่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับตัวอาจารย์เอง แต่ครั้งหนึ่งก่อนหน้านั้น เขาก็ได้อยู่กับอาจารย์ได้อบรม และโดยบุคลิกนิสัยแล้ว เขาเป็นคนสมถะ ไม่เคยหวังในลาภยศเงินทอง คิดแต่จะทำความดีช่วยเหลือผู้อื่น วันนี้อาจารย์ก็เลยอยากจะมาบอกว่าสองคนนี้เนี่ยทำสิ่งในผิดพลาด ตัวเองไม่รู้แล้วทำรู้ อย่างเช่น มหาไพรวัลย์มีแต่ความรู้แต่ไม่มีความเข้าใจ เช่นเดียวกับหมอปลา ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ไม่มีจิตสัมผัสไม่มีอะไรเลย เป็นแค่การแสดงทั้งนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะฝากไปถึงสองคนนี้ ว่าให้หยุดพฤติกรรมเหล่านี้เสีย เพราะอีกไม่นานก็จะได้รับกรรมอย่างแน่นอน และก็ขอฝากไปถึงปู่เทพสุริยะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ติดต่อกันมา สี่ห้า ปีแล้ว เพราะท่านไม่น่าจะมีโทรศัพท์ ก็ ฝากเอาไว้ว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อาจารย์จะช่วย ในเรื่องด้านกฎหมาย ส่วนในเรื่องของธรรมะหรือการเอาตัวรอดนั้นอาจารย์เชื่อว่า ท่านสามารถจะเอาตัวรอดได้ แต่โดยทางกฎหมาย ต่างๆเนี่ย อาจารย์จะขอยื่นมือเข้าไปช่วย งั้นขอฝาก สองคนนี้ ต้องมหาไพรวัลย์และหมอปลา ให้หยุด การกระทำที่ไม่ดีเหล่านี้เสีย แล้วก็ขอฝากไปถึง นักข่าวช่องข่าวต่างๆ ที่ไม่ได้วิเคราะห์ ว่าความจริงนั้นเป็นอย่างไร และก็พูดไปตามความไม่รู้มันก็เกิดความเสียหายเกิดความเข้าใจผิดกับสังคมได้ โดยเฉพาะ ไปฟังผู้ที่ไม่รู้ แล้วทำรู้ เช่นพระไพรวัลย์ ไปเชื่อไปถามผู้ที่เป็นนักแสดง นั่นคือหมอปลา พวกนี้ไม่มีความรู้แต่อย่างใดเลยเพราะฉะนั้น วันนี้ ก็ขอให้ทุก ท่าน จงได้ ทำความเข้าใจ ได้ฟังอย่างมีสติ อย่างมีปัญญา วิเคราะห์ใครดีใครไม่ดี และอีกอย่างหนึ่ง การทำลายความศรัทธา เป็นกรรมหนักพอๆกับการขัดขวางในการแสดงธรรมให้ผู้อื่นได้รับรู้